ก็ไม่คิดว่าเงินหมื่นจะลอยมาแบบไม่ทันตั้งตัว กับการเฟ้นหาแม่ค้ามือหนึ่งเรื่องแรปอาหารปีสอง
เฮียเป้ารีวิว
คนขอนแก่นคนไหนชอบไปตลาดรถไฟบ้างคิดว่าเป็นอีกตลาดที่มีผลไม้ของสดให้เราเลือกเยอะเลย และคือวันนี้มาดูการแข่งขันสุดเดือดของการแรปลุ้นหมื่นสิบตลาดสิบหมื่นเฟ้นหาแม่ค้ายืนหนึ่งเรื่องแรปอาหารปีสองพูดได้เลยว่าแต่ละคนคือเตรียมมือมาอย่างดี ทั้งคนแข่งทั้งกองเชียร์คือบรรยากาศคือคืนมาสิ้นเสียงสัญญาณปุ๊บคือลุ้นได้เลยว่าแม่ค้าแผงไหนมือไวสุดคือต้องแรปให้เร็วเนียบที่สุดเป็นยอดฝีมือประจำตลาดรถไฟ คือเขาจะใช้ เอ็มแรปฟิล์มยืดถนอมอาหารในการแข่งนะทุกคนเพราะ เอ็มแรปตัวเนี้ยคือทำให้อาหารสดนานไม่เน่าไวและอีกอย่างคือมันนุ่มยืดกอดติดดีแล้วก็เหนียวแวววาวด้วยคือเอางี้เอาไปใช้ในบ้านก็ดีเหมือนกันเพราะเขาเก็บกลิ่นอาหารแล้วก็ยังเข้าไมโครเวฟได้ด้วยจบการแข่งขันปุ๊บคือรู้ได้เลยว่าแพ็คได้เร็วแล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะด้วย
หนึ่งหมื่นบาทได้
และนี่คือโฉมหน้าของผู้ได้เงินหมื่นที่เป็นแม่ค้ายืนหนึ่งเรื่องแรปอาหารและคือพี่แกดีใจจนพูดไม่ออกอะทุกคน
ดีใจมากค่ะ ไม่รู้ว่าไม่คิดว่าจะได้ก็ต้องได้ก็ก็ก็ได้ค่ะ
แนะนำว่าไปหาซื้อมาใช้เด้อเพราะเขาเป็นสินค้าของคนไทยเลย คือเอาไปแพ็คพวกผักผลไม้ก็ดีเหมือนกัน คือก็จะยืดอายุผลไม้ให้อยู่ได้นานขึ้น และเห็นแม่ค้าใช้ปุ๊บคือสวยทุกแพ็คลูกค้าอย่างเราก็คือพร้อมหยิบได้เลยอ่ะดูทุกคนเอาไปแพ็คปลาทูทำให้ปลาทูสวยแล้วก็แพ็คขนมจีนฟิล์มใสสวยเลย คือแวะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าได้เลยกับตลาดรถไฟตรงข้ามสถานีรถไฟเลยเด้อ